สำหรับใครที่กำลังมองหา Isuzu Cab นะคะ ลูกค้าสีดำบอกเลยนะคะ ว่านานๆทีจะเข้ามานะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน ค่ะสำหรับพนักงานบริษัทนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากใช้เพียงแค่บัตรประชาชนหนังสือรับรองเงินเดือน และ statement ย้อนหลัง หก เดือนก็ออกรถคันนี้กับเราได้แล้ว ใครกำลังมองหารถเดิมๆ ต้องคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าเราแถมยางใหม่ให้ทั้ง สี่ เส้นกันไปเลย กระจังหน้าโฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลยค่ะ ภายในสวยมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ น้องมาพร้อมกับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะคะ คอนโซลหน้าสีดำแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ย้ำสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้องคันนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Isuzu Cab ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ราคาเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทสำหรับพนักงานเงินเดือน เอกสารไม่ยุ่งยากใช้เพียงแค่บัตรประชาชนหนังสือรับรองเงินเดือน และ statement ย้อนหลัง หก เดือนก็รับรถคันนี้ไปได้แล้วค่ะ ย้ำสำหรับโปรโมชั่นเด็ดๆของเรานะคะ ลูกค้าจองออนไลน์กับเราจอง หนึ่งพัน รับส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาท และสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางมาเซ็นสัญญาที่เต็นท์ทางเรามีบริการฝากเซ็นสัญญา และส่งมอบรถให้ถึงบ้าน นอบที่มาเพราะคุณภาพ ซื้อรถซื้อความสบายใจต้องนอบเท่านั้น ย้ำนะคะสำหรับใครที่สนใจรถกระบะคันนี้นะคะจิ้มลิงก์ทักมาหาเราได้เลยค่ะ
เกิดมาเป็นไม้เลื้อยจะหวังไม้ปองอะไรไม้ดอกกุหลาบความรักที่เขาให้กันไม่ควรจะหวังอะไรไว้รอ